จุดจบของมันตี้ มันตี้นี่จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนค่อนข้างจะรักกันมากๆนะครับ ทั้งคลิปสั้นทั้งคลิปยาวที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับมันตี้มีคนสนใจกันมากๆเลย แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาทำจุดจบของมันตี้ ตัวตนแสนชั่วร้าย ผู้ที่จะอยู่เบื้องหลังความวุ่นวาย ความวายป่วงทั้งหลายก็เกิดจากเธอคนนี้ อ่ะอ่ะก่อนดูคลิปนี้นะครับ อยากให้เพื่อนที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ คนดูส่วนใหญ่ของช่องผมนะครับ เข้ามาดูแต่ไม่กดติดตามกันเลย อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยครับ ถ้าหากใครยังไม่รู้จักตัวละครนี้ครับ เธอคนนี้มีชื่อว่ามันตี้เมลโลมาร์คหรือคนในเรื่องเรียกว่าอีดอกนั่นเอง ถ้าถามว่าชื่อนางจริงๆ ชื่ออีดอกเลยเปล่าครับใช่ ชื่อมันหนักกว่านี้อีก แต่เรียกว่าอีดอกพอ แล้วถ้าใครยังไม่รู้ครับว่าตัวตนที่แท้จริงของนางก็คือหนึ่งในร่างแยกของเมสไซอาซึ่งเป็นเทพีแห่งการทำลายล้าง จึงทำให้นิสัยของนางคือค่อนข้างจะดูชั่วร้ายและชอบทำความวายป่วงให้ทุกคนอยู่เสมอ อ่ะ คราวนี้เราก็มาเข้าเนื้อหาที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็คือจุดจบของมันตี้ อันนี้ผมจะขอท้าความตั้งแต่ซีซั่นสองเป็นต้นไปเลยครับ จนมาถึงซีซั่นสี่เอาแบบรวบรัดเลย แล้วไปค่อยต่อในช่วงท้าย หลังจากที่นางโดนตราทาสไว้ครับ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอีดอกแล้ว นางก็อยู่กับโมโตสุมาเรื่อยๆ จนกระทั่งนางอยากอิสระเลยไปร่วมมือจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากองกำลังแห่งคลื่น เพื่อที่จะลบล้างตราทาสออกไป นางได้หลอกทั้งโมโตยาสุหลอกอิซึกิ และหลอกเลนสามคนนี้คือโดนยายดอกเนี่ยปั่นหัวฉ่ำเลย และนางก็หนีไปกับพรรคพวกที่เป็นเพื่อนเก่าของอิซึกิที่เป็นเจ้าชุดเกราะ อันนี้คือที่ผมย่อมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่นะครับ คราวนี้เรามาต่อซีซั่นห้า ซีซั่นห้านี่มันน่าจะเริ่มจากเล่มที่สิบห้าจบเล่มที่สิบหกเลย ในตอนนี้ครับมันตี้คือพยายามจะล้างตราทาสออกจากตัวเอง เพื่อไม่ให้พันธะกับแม่ของตัวเอง โดยที่นางนั้นไปร่วมมือกับทาคุโตะซึ่งเจ้าทาคุโตะนี่ครับเป็นคนของกองกำลังคลื่นแห่งหายนะ ซึ่งไอ้พวกนี้ครับมีหน้าที่คือสร้างความวุ่นวายให้โลก แล้วค่อยๆทำลายโลกไป ถ้าใครอยากฟังเต็มๆนะครับ ไปดูในคลิปที่มีชื่อว่าคลื่นแห่งหายนะได้ในช่องผมทำไว้แล้ว แล้วการร่วมมือกับทาคุโตะครั้งนี้นะครับ คือนางอ่ะไปหว่านล้อมให้ทาคุโตะเชื่อในสิ่งที่นางพูด ซึ่งเจ้าทาคุโตะเนี่ยเป็นผู้กลับชาติมาเกิด ซึ่งผู้กลับชาติมาเกิดในเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่คนดีเลยสักคนครับ เป็นพวกเบียวแตกทั้งนั้น ไอ้เยเมตี้เนี่ยก็ไปใส่ร้าย แม่ตัวเองว่าเนี่ยแม่เป็นคนที่แย่มากนะ ตีตาทาสให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยแล้วใช้อำนาจข่มเหงประชาชนอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ทาคุโตะหลงเชื่อ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเมสไซอากับกองกำลังคลื่นแห่งหายนะครับ ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับ คือ ไอ้พวกกองกำลังคลื่นแห่งหายนะเนี่ยมันถูกก่อตั้งมาจากคนที่หลงไหลในตัวเทพีแห่งการทำลายล้างซึ่งไอ้คนที่เป็นคนก่อตั้งเนี่ยมันหลงไหลและมันหลงรักเทพีแห่งการทำลายล้างมากมันเลยทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เทพีแห่งการทำลายล้างหันมามองมันแล้วยอมรับในตัวมันไอ้พวกเนี้ยมันเลยแบบจะทำลายโลกไปเรื่อยแบบเหมือนเป็นการสังเวยและบูชายัญให้กับเทพีเพื่อให้เทพีมาสนใจในตัวพวกมันเงี้ยแล้วเยมันตี้เนี่ยมันไม่มีการเชื่อมโยงกับมิเซอาเลยนะครับเป็นแค่ดวงวิญญาณที่มิเซอาส่งมาเกิดเท่านั้นเองแล้วไอ้พวกกองกำลังเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่ามันตี้อ่ะคือเศษเสี้ยวของมิเซอาที่มาเกิดนะครับอย่างที่บอกครับพวกนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกันแต่หัวหน้าของพวกมันอ่ะหลงไหลในตัวมิเซอาเลยก่อตั้งกลุ่มมาเพื่อทำลายโลกเพื่อเป็นการบูชายัญให้มิเซอามองมาอย่างเงี้ยหลังจากที่ยายมันตี้หลอกใช้ทาคุโตะสำเร็จแบบสังหารแม่ตัวเองแล้วนะตัวของมันตี้ก็เตรียมตัวที่จะหนีไปอีกโลกหนึ่งเลยคือหนีไปโลกของคิซุนะคราวนี้หลังจากที่นาฟุมิปราบตัวของทาคุโตะเรียบร้อยแล้วตัวของเอสโนบันก็เข้ามาขอความช่วยเหลือจากนาฟุมิแล้วก็พากลุ่มของนาฟุมินะครับไปยังโลกของกราสซึ่งในที่นั้นนะครับยายมันตี้ก็เป็นหนึ่งในศัตรูที่นาฟุมิต้องเจอในการต่อสู้กับยายมันตี้ในครั้งนั้นนะครับยายมันตี้เนี่ยได้เพิ่มเลเวลและ status ของตัวเองแบบขึ้นมากๆและในตอนนั้นนะครับกลุ่มศัตรูที่ต่อสู้กับโนฟุมินะครับมันมีอุปกรณ์ที่สามารถยับยั้งและปิดการใช้งานอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากโลกอื่นคือว่าง่ายๆถ้าผู้กล้าจากโลกอื่นมายุ่งในโลกใบอื่นที่ไม่ใช่โลกของตัวเองนะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนั้นจะใช้การไม่ได้ในตอนนั้นกลุ่มของนาฟุมิก็แย่มากๆคือไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไว้ต่อสู้กับฝั่งของยายมันตี้เลยยายมันตี้นี่คือโจมตีอย่างสะใจหน้ายิ้มเยาะหน้าตาชั่วร้ายแบบยั่วยั่วยุแบบกลุ่มนาฟุมิแบบสุดๆคือนาฟุมิในวันนั้นน่ะสู้แทบไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีกราดมีลาร์กมีเทลิช่วย support อยู่แต่สู้ไม่ค่อยได้เลยเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับคือผู้กล้าสามคนของโลกของกราดเนี่ยถูกกำจัดไปแล้วนะครับคือจะเป็นผู้กล้าอาวุธทื่อผู้กล้าไพ่และผู้กล้าลูกแก้วคือสามคนเนี่ยโดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วเหลือแค่คีซุนะคนเดียวตอนนี้ที่ยังไม่ถูกจัดการแล้วตอนนั้นน่ะการต่อสู้ครั้งนี้ก็ไปเพื่อแย่งชิงตัวของคิซุนะด้วยในการต่อสู้ระลอกนั้นนะครับคือยายดอกนี่นะครับก็แบบโจมตีกระหน่ำนะครับนาโอฟุมิกำลังจะโดนปิดฉากเลยแต่ในระหว่างจะโดนปิดฉากนะครับอาวุธสืบเชื้อสายกระจกเงากับอาวุธสืบเชื้อสายหนังสือก็ได้พุ่งเข้ามาหาตัวของนาฟุมิเพื่อที่จะเปลี่ยนนาฟุมิให้เป็นผู้กล้าด้วยความเข้ากันได้ของนาฟุมินะครับนาฟุมิกลายเป็นผู้กล้ากระจกทำให้นาฟุมิสามารถรับการโจมตีของยายมันตี้ได้ถึงแม้ว่านาฟุมิจะได้กลายเป็นผู้กล้ากระจกแล้วก็ยังต่อสู้ลำบากอยู่ดีเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับมีอาวุธสืบเชื้อสายถึงสามชิ้นเลยเป็นอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรี ขวานเซ่ซึ่งอาวุธสามชิ้นนะครับมันเสริมความแข็งแกร่งมาแบบหนักมากๆทำให้ถึงแม้นาฟิจะได้เป็นผู้กล้ากระจกแล้วก็ยังสู้ลำบากจนกระทั่งจิตมังกรมานะครับเข้ามาช่วยนาฟูมิทำให้นาฟูมิสามารถปลดล็อกเวทใหม่ๆและกระจกใหม่ๆออกมาได้ในระหว่างที่เยมันตีกำลังชาร์จเวทก้อนใหญ่กำลังจะโจมตีปิดฉากนาฟูมินั้นมันก็ได้ปลดล็อก skill กระจกขึ้นมาทำให้สามารถสะท้อนเวทมนต์ของยายมันตี้ครับสะท้อนสะสมพลังสะท้อนสะสมพลังแล้วโจมตีอัดหน้ายายมันตี้ไปจนเกือบตายเลยคือร่างกายไม่เกรียมจนถูกลากกลับไปยังฐานนะครับซึ่งในครั้งนี้ครับมันตี้เกือบตายครับคือร่างกายคือไม่เกรียมเลยหลังจากจบศึกนี้ไปนะครับยายมันตี้ก็กลับมาอีกครั้งครับคราวนี้นางมากับพรรคพวกใหม่เนื้อหาส่วนนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่สิบเก้านะครับซึ่งในเล่มนี้นะครับนางนั้นได้ใช้อาวุธสืบเสื้อฉายเซ่ซึ่งอาวุธเหล่านี้นะครับมันถูกเปะอุปกรณ์บางอย่างทำให้สามารถควบคุมและบังคับการใช้งานอาวุธสืบเสื้อสายได้ถึงแม้จะไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของอาวุธได้แต่การเสริมแกร่งมานั้นก็เพียงพอที่จะทำให้กลุ่มของนาฟูมิตึงมือมากๆคือในรอบนี้นะครับมันมีอาวุธสืบเชื้อสายไพ่สัตว์ประหลาดทดลองที่ใช้แกนกลางเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ลูกแก้วผู้กล้าฉมวกอาวุธสืบเชื้อสายเซ่ซึ่งมีอาวุธสืบเชื้อสายสี่ชิ้นนะครับแต่ฝั่งของนาฟิมิเนี่ยมีอาวุธสืบเชื้อสายหกอย่างและมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์หนึ่งอย่างนะครับก็ยังค่อนข้างจะตึงมือมากๆเลยในรอบนี้นะครับยายมันตี้คือสแปมเวทรัวๆเลยเพราะการได้กลายเป็นผู้ใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ status ทุกอย่างจะถูก buff ขึ้นถึงแม้จะเป็นแค่การบังคับใช้อาวุธก็ตามแต่วิธีเสริมความแข็งแกร่งของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกนี้มันแข็งแกร่งมากๆแล้วและในระหว่างที่นางกำลังสแปมเวทมนต์แบบรัวๆรัวๆใส่กลุ่มนาฟีเนี่ยช่วงที่นางเผลอนั้นนางก็โดนจ้วงจากคนในกลุ่มนางเธอคนนั้นมีชื่อว่าไรโน่ซึ่งไรโน่นะครับเธอเป็นหน่วยเงาของราชินีซึ่งเธอแค้นมากๆแค้นยายมันตี้ที่ทำให้ราชินีเธอต้องตายเธอจึงยอมกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของยายมันตี้เพื่อรอจังหวะที่ยายมันตี้จะเผลอแล้วหลังจากที่ยายมันตี้โดนจ้วงครับก็โดนไรโน่ครับถีบตกเรือซึ่งเป็นอาวุธสืบเชื้อสายเรือของเอสวันที่ถูกขโมยไปนะครับนางก็ตกลงมาข้างล่างจากนั้นไรโน่ก็จับเส้นั้นมาครับฟาดยายมันตี้แบบรัวๆฟาดยายดอกนี่รัวเลยฟาดฟาดฟาดแบบฟาดแบบฟาดไม่ยั้งแล้วไรโน่ก็ฮิวฮิวให้นางเพื่อรักษาแล้วก็ฟาดใหม่คือไรโน่นี่แค้นมากคือตามที่เห็นที่แบบ ไรโน่เธอทำดีมากฉันฝากเธอฟาดอีกทีคือไรโน่แบบฟาดรัวๆฟาดไม่ยั้งฟาดไปเรื่อยๆครับคือในตอนนี้นะครับคือยายมันตี้นี่โดนฟาดแบบฟาดเละเลยในนิยายบรรยายว่านะครับตัวของยายมันตี้เนี่ยโดนฟาดตั้งแต่ขา แขนลำตัวใบหน้าแล้วเน้นตรงใบหน้ารัวๆเลยครับคือเน้นที่หน้าเลยเน้นหน้ารัวๆตอนนั้นหน้าของยายมันตี้คือเละเละแบบถึงกระดูกเลยแต่เหมือนไลโน่ยังไม่สะใจพอนะครับคือนางฮิวเพิ่มอีกคือนางวนกรรมวิธีนี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็นสิบสิบรอบนะครับคือนัฟฟี่นี่ยิ้มเลยยิ้มแบบโอ้เธอทำดีมากเธอทำดีมากฉันชอบจริงๆเลยแล้วปิดท้ายด้วยนางครับไลโน่เปลี่ยนเซ่ครับกลายเป็นลูกตุ้มแล้วก็ฟาดบทขยี้แขนขาและหัวคือฟาดแบบฟาดฟาดให้มันเละเลยครับฟาดเอาสะใจอย่างเดียวเลยและสุดท้ายยายมันตี้ก็ตายแต่ยังไม่ตายจริงถ้าหากยังเหลือวิญญาณจะสามารถชุบได้ในจังหวะนั้นนาฟูมิบอกให้ทุกคนนะเตรียมตัวใช้อาวุธที่สามารถทำลายวิญญาณได้แต่ไม่ทันวิญญาณของมันตี้ครับถูกเก็บกู้ไปก่อนแล้วบทบาทของยายมันตี้ก็หายไปยาวๆเลยหลังจากที่โดนกระทืบในรอบนั้นจนณปัจจุบันนะครับเรายังไม่รู้ว่าตัวของมันตี้ตอนนี้โดนชุบกลับมาหรือยังหรือโดนลงโทษอะไรไหมแต่ฟังจากรายละเอียดในเรื่องนะครับมันบอกว่าตัวของมันตี้เนี่ยเป็นที่โปรดปรานของหัวหน้าหน่วยกองกำลังแห่งคลื่นทำให้เยมันตี้เนี่ยมีสิทธิ์ใช้อุปกรณ์หลายอย่างของกองกำลังได้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับคือนางเป็นคนโปรดด้วยนาฟิจึงแซวว่าเฮ้ยไปบอกหัวหน้าพวกมึงด้วยนะเยมันตี้มันไม่ใช่สาวซิงนะเว้ยเมรูมาร์กเป็นประเทศที่ผู้หญิงเป็นใหญ่สามารถสร้างเยื่อพรหมจรรย์ใหม่ได้ฝากไปบอกหัวหน้าพวกมึงด้วยไอคนที่เหลือคือนาฟิพูดแบบนี้จริงๆนะครับไปบอกหัวหน้าพวกมึงนะเว้ยยายมันตี้อ่ะมันไม่ใช่สาวซิงอย่าไปเชื่อมากล่ะ อันนี้คือในนิยายภาคหลักนะครับก็เนื้อหาจะหยุดไว้แค่ตรงนี้นะครับคือตอนนี้นิยายเล่มที่ยี่สิบสองก็ยังไม่กลับจากโลกอดีตเลยเลยยังไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงงั้นเรามาต่อในภาค web novel หน่อยนะครับไอ้ภาคเว็บเนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างจะน้อยนะครับผมก็พยายามไปหาอ่านอ่านมาบ้างแล้วมันจะบอกแค่ว่าหลังจากที่ตัวของมันเตี้ยเนี่ยแพ้ไปเนี่ยไม่ถูกชุบนะครับวิญญาณโดนปล่อยทิ้งไม่ยอมชุบกลับคืนมาแล้วจนถึงศึกสุดท้ายนะครับศึกสุดท้ายคือไปสู้กับเมสไซอานะครับวิญญาณของมันเตี้ยก็กลับมารวมกับเมสไซอาใหม่ซึ่งรูปลักษณ์ของเมสไซอาเนี่ยนาฟิบรรยายว่าเหมือนมันตี้เป๊ะเลยเหมือนยายมันตี้เป๊ะเลยแล้ววิญญาณของเมสไซอาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ดวงเดียวนะครับใครที่ดูภาคสี่มาก็อาจจะเห็นตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนจิ้งจอกผมสีแดงที่คุยกับบัญชาสวรรค์คนปัจจุบันของคูเฮนโรนะครับคนคนนั้นก็เป็นหนึ่งในร่างแยกของเมสไซอาเหมือนกันนะครับแต่โดนกำจัดวิญญาณไปก่อนแล้วเลยไม่กลับมารวมกับเมสไซอาบทบาทของยายมันตี้ก็จบลงแค่นั้นนะครับหลังจากที่โดนฆ่าไปก็กลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนเพราะทำงานพลาดบ่อยเขาไม่เอาและไม่ชุบและคือปล่อยวิญญาณทิ้งแล้ววิญญาณก็เล่ร่อนไปตามจักรวาลจนกระทั่งกลุ่มนอกเมียเข้ามาเจอมาต่อสู้กับเมสไซอาวิญญาณของยายมันตี้เลยมารวมกับเมสไซอา เนื้อหาที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอยากให้เพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับถ้าใครที่ยังไม่กดติดตามถ้ามีเรื่องอะไรอยากนำเสนอก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมเลยนะครับยินดีรับฟังเสมอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย